สบายดีท่านผู้ชม โอ้ยฮ้อน มาเด้อมื้อนี้มากินส้มตำ ส้มตำกับผักขมผักขมลวก มื้อนี้กินมื้อเนาะ ฮ้อนฮ้อน อัน ลองไมค์ใหม่นำ ส้มตำบ่มีปลาแดก ลืมว่าปลาแดกหมด กินคำใหญ่ๆ บ่มีปลาแดกก็แซ่บคือเก่า กินแบบนี้ก็มีคนจะกินนำอยู่บ่เนาะ กินบ่สุภาพก็ขออภัยนำเด้อพี่น้อง กินแซ่บอะไรกินแซ่บกินสุภาพมันบ่อร่อย ปัจจุบันหน้าตาก็คือผู้ดีอยู่ มาเบิ่งตอนกินแล้วรับบ่ได้เลย ผักขมนี่ก็ เก็บเอาข้างทางบ่ได้ซื้อดอก เห็นมันงามๆ <coughs> กินข้าวเที่ยง เผ็ด เอาเอาเอา ฮ้อนก็ฮ้อน ตำแล้วกินเลย พริกดิบ สำหรับคลิปนี้ค่ะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเผ็ด แห้งกินแห้งเผ็ด พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย